ครับก็ เจริญสุขเจริญธรรมนะครับใน วันนี้นะครับ คำนี้คณะสงฆ์นะครับ จาริก ธุดงค์ธรรมยาตรานะครับ ได้สมาทานจากวัดพระธาตุนาดูนนะครับ สู่วัดไตรสิกขาธารามรตารามนะครับ เป็นวันแรกนะครับที่ ท่านพระอาจารย์ก็ได้ พาคณะสงฆ์แล้วก็คุณยาย แม่ชีนะครับมาเดิน ให้กำลังใจนะครับคณะสงฆ์ ที่จะได้เดินทางไป วัดไตรสิกขา เพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชานะครับก็เป็นถวายเป็นอาจารยบูชาของท่านพระอาจารย์สมภพ เนื่องใน วันเกิด หลวงพ่อด้วยนะครับวัน วิสาขบูชานะครับ ส่วนครูบาอาจารย์รูปใดนะครับที่ ว่างเว้นหรือว่า จะมาร่วมเดิน ด้วยก็ นิมนต์นะครับ ส่วน คุณยายญาติโยมนะ ที่จะมาเดินร่วมนะครับ พระอาจารย์ท่านจะให้ มาเดิน ช่วงท้ายๆนะครับ ประมาณสัก สามสี่ วันสุดท้ายนะครับก่อนที่จะถึงวัดไตรสิกขานะครับ ช่วงนั้นพระอาจารย์ท่านก็จะได้ ขึ้นมานะครับ พาญาติโยม แล้วก็แม่ชี มาร่วมเดินด้วยเป็น ช่วงสุดท้ายก่อนถึง วัดไตรสิกขานะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ในการออกจาริก อากาศก็ ร้อนนะครับ เส้นทางก็ แผดเผาไปด้วยแดด เป็นสภาพอากาศที่ร้อน พอสมควรนะครับ ถึงร้อนมาก ครับเพราะว่า เหยียบลงใน ถนนนะครับ เท้า เหมือนกับ ถูกไฟไหม้นะครับ เป็นการฝึกหัดขัดเกลา อีก เส้นทางหนึ่งในการสร้างขันติบารมีนะครับ ครับก็ ให้ทุกคนได้ร่วมอนุโมทนานะครับกับ คณะสงฆ์จาริกธรรมยาตรานะครับพระธาตุนาดูนสู่ไตรสิกขานะครับ วันนี้ให้ทุกคนได้มีส่วนแห่งบุญ มีส่วนแห่งธรรม ได้มีความสุขมีความเจริญ หากแม้มีปัญหามีอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บ ขอพลังแห่งบุญจงกระทำสิ่งเหล่านั้น ให้ทุเลาเบาบางหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัยฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บ ประสบความสุขความสำเร็จความเจริญ รุ่งเรืองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ